ถามถึงว่า จะขึ้นวันทถะมาตรงนี้ ได้หรือไม่ได้ หรือคิดเห็นว่าอย่างไรครับ
ผมว่าได้ค่ะอาจารย์
เหตุผล ทำไมถึงได้
เหมือน อันนี้ผมเคยจำรู้สึกว่ามันเหมือนอาจารย์เคยสอนแล้วเมื่อปีนั้นว่ามันได้ มันเหมือนมัน เพราะว่าเหมือนว่ากับพระพุทธเจ้า เราก็ถวายบังคมใช่ไหมแล้วขึ้นใหม่มาอันนี้ผม ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ผมก็ยังไม่เก่ง
ก็คิดว่าขึ้นได้เหมือนกันครับ
ครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย
เพราะว่าสามารถใช้ ภาค
ตรงนี้ก็คือได้นะฮะ
สองตัว
เพราะอะไร เพราะว่าเป็นการไหว้ พระพุทธเจ้า โดยเราแปลว่าถวายบังคม ไม่ได้แปลเหมือนไหว้พระอสีติมหาเถระ คือคำแปลมันต่างกัน ถ้าเราขึ้นไปชั้นประโยคปท.4เอาละโทรศัพท์เข้ามาอีกแล้ว ครับผม หมายเลข ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง 53ถ้าจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาถ้าเราไปอยู่ชั้นประโยคปท.4นะครับไปประโยคปท.4เนี่ยครับ คำแปลในหนังสือเผด็จเนี่ยจะขึ้นมาชัดเจนเลยนะว่าถวายบังคมพระทศพล และไหว้ พระอสีติมหาเถระเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถ ขึ้นมา อีกตัวหนึ่งได้ก็ไม่ได้มีปัญหาครับไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นเลยครับไม่เสียคะแนนไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วความหมายก็ชัดเจนขึ้นด้วยนะฮะก็ใจผมเนี่ยผมอยากให้ขึ้นมาแต่ถามว่าถ้าไม่ขึ้นมาล่ะได้ไหม ก็ได้เหมือนกันครับไม่ได้ผิดเลยแต่ขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่ผิดแต่มันอยู่ตรงที่ว่าความชัดเจนของเนื้อหาครับ ถ้าเราขึ้น จงถวายบังคมซึ่งพระทศพลอย่างนี้มันชัดเจนว่า อันนี้คือแยกไหว้เลยนะพอไปถึงวัดปุ๊บก็ขอให้ไปกราบพระพุทธเจ้า แล้วก็รายงานเรื่องราวทั้งหมดจากนั้นวันทถะก็ไปไหว้พระอสีติมหาเถระ สมัยก่อนเนี่ยวัดปฏิบัติเป็นเช่นนี้ผมขออนุญาตแวะนอกเรื่องนะ วัดปฏิบัติของพระสงฆ์ ในสมัยที่ผมเป็นสามเณร นะครับเวลาที่จะเดินทางไปไหนเนี่ย จะต้องไปกราบลาครับ กราบลาเจ้าอาวาสกราบลาพระมหาเถระในวัดอย่างผมจะไปเรียนหนังสือผมก็จะไปกราบลาคือกราบเป็นกิจจลักษณะไม่ใช่ว่า ไปก่อนนะไปบอก ไม่ใช่นะก็คือเป็นการกราบลาตามลำดับเลยถือวัดปฏิบัติแบบนั้น แล้วก็พอไปถึงที่นู่นก็ต้องไปกราบลาไปกราบบอกเจ้าอาวาส กราบพระอาจารย์ที่เป็นอาจารย์สอนบาลี1 2 3 4แล้วก็ ถึงจะเข้าที่พัก จะทำแบบนี้อันนี้คือถือวัดปฏิบัติส่วนหนึ่งที่ คณะสงฆ์เราทำแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกจะอ่อนๆไปอยู่นะหรือว่าผมไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ปัจจุบันแค่ส่งไลน์บอกนะ โอเคนะครับ มีท่านใดสงสัยนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวจะได้แปลต่อ น่าจะไม่มีอุปสรรคแล้วนะ มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ ท่านใดจะ รับอาสาเป็นผู้แปลตรงนี้ครับ
ใครอยากแปลมั่งค่ะเชิญค่ะ
อาสาจะแปลครับ
โจค่ะ
เชิญค่ะพี่โย
ค่ะ เต ภิกขุ ว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นภวิสิงสุก็ไม่ใช่เถรังยังพระเถระขมาเปตวา ให้อดโทษแล้วภวิสิงสุเข้าไปแล้วอันโตคามัง สู่ภายในแห่งหมู่บ้าน มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย เตภิกขุ ยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้ว พัทวาถวายแล้วภิกขังซึ่งภิกษา แล้วก็อาหังสุ กล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ธรรมนกาโร อันว่าการคืออันไป พยานังของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ปัญญายติย่อมปรากฏ
อืม โอ้โหเอ้ย
พระ
หน้า12อยู่
ย่อมปรากฏหรือ อิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลาย สุกล่าวแล้วอิติว่าอุปาสกา ดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย อามะเจริญพรเอวังอันว่าอย่างนั้น มะยัง อันว่าอาตมาทั้งหลาย ทัตสุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดา ธรรมย่อมเป็นอิติดังนี้ เตมนุสสา ว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น ยาจิตวา ขอแล้ว ปุณปุนังบ่อยๆ
ยาจิตวานี่อ้อนวอนแล้วครับ อ้อนวอนแล้ว
อ้อนวอนแล้ว ยาจิตวาอ้อนวอนแล้วปุณปุนังบ่อยๆ ธรรมนะฉันธรรมยัตวา ยัตวา รู้แล้ว ธรรมนะฉันทัง ซึ่ง ความพอใจ ความพอใจเป็นที่มา เตสังภิกขุนาง
ก่อนนะ
ของภิกษุทั้งหลาย
ไปพี่โย
ซึ่งความพอใจ
ไปไป ไปใน
ในการไป
ความพอใจเป็นที่ไป
ในการไป
ความพอใจในการไป เตสังภิกขุนาง ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเที่ยว อนุกันทวา ไปตามแล้ว ปริเว ปาริเทวิตวา คร่ำครวญแล้ว นิวัตติงสุกลับแล้ว เตติ เต เตภิกขุ อันว่าภิกษุทั้งหลายแม้เหล่านั้น กันตวาไปแล้วเจตวนัง สู่พระเชตวัน อนุปุเพนะโดยลำดับ วันทิตวา ตวาไหว้แล้ว ไหว้แล้ว สัทธารัง
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้วันทิตวาถวาย
ไม่ใช่ตรงนี้ ค่ะ วันทิตวา
หรือจะขึ้นมา
ต้องขึ้นว่าสัทธารัง
แบบเดิมก็ได้ฮะก็ขึ้นมาก็คือสัทธารังวันทิตวาจะ อย่างนี้ครับ
สัทธารังวันทิตวาจะ ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดาด้วย มหาเถเร
วันทิตวาจะ
วันทิตวาจะ ไหว้แล้วซึ่งพระมหาเถระด้วย วจเนนะตามคำ เถระสะของพระเถระ ปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้น สานิโถ อันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุด เถรัสสะของพระเถระวสติ วสติย่อมอยู่ ยัตถะ อาจารย์แปลไม่ค่อยเป็นตรงนี้ประโยคยัตถะ
ยถาวีถิยัง ที่ถนนใด
ยัตถะวีติยังที่ถนน